อ่ะสวัสดีพวกชาว Wuthering Waves ทุกคนเลยนะครับ พบกับผมนายเจสันเคิร์มนะ อีกไม่นานเกินรอแล้วนะครับ ในวันพฤหัสนี้เนี่ยตู้กาชาของน้อง Yinlin เนี่ยก็จะมาให้เราได้เปิดกันแล้วเนาะซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นตู้กาชาที่หลายๆคนเนี่ยตั้งตารอคอยกันเลยใช่ไหมครับ บางคนเนี่ยตั้งแต่ตอนต้น patch เก็บในส่วนของเม็ดกาชาต่างๆเอาไว้เรียบร้อย เพื่อมาลงที่ตู้นี้กันเลยทีเดียว ซึ่งในส่วนของตู้กาชาน้อง Yinlin นะครับก็จะมาคู่กับตัวละครสี่ดาวทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันทุกคน ก็จะมียุนวู เตาชิ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นอัลโต แล้วก็มาพร้อมกับอาวุธประจำตัวอย่างตัวของ Singlet Master ด้วย ซึ่งแน่นอนนะครับว่าพอมีตู้กาชาตู้ใหม่มาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ พอจอก็ไม่พลาดที่จะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน ว่าทั้งในส่วนของตัวละคร แล้วก็อาวุธเนี่ยนะครับมีความคุ้มค่าน่าเปิดมากน้อยเพียงไหน แล้วเราควรจะเอาแอสไตของเรานะครับที่ฟาร์มมาอย่างยากลำบากเนี่ยมาทุ่มกับตู้นี้หรือเปล่า เดี๋ยวพอจอสรุปให้ทุกคนฟังเนาะ ซึ่งถ้าพร้อมกันแล้วนะครับก็อย่ามารอช้ากันดีกว่าเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ช่องพอจอไว้ แล้วไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าครับ มองหาร้านเติมเกมดีๆกันอยู่ใช่ไหมล่ะ นี่เลย เค โอ เพ ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่สุดสะดวกและปลอดภัย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงกว่า หนึ่งแสน ราย เติมถูกเติมไวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และก็สามารถเติมได้เองผ่านทางเว็บไซต์ของทาง เค โอ เพ ได้เลย แล้วต้องบอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เพราะใช้แค่ ยู ไอ ดี เพียงอย่างเดียว แถมถ้าใช้โค้ด justinated เนี่ยยังจะได้ส่วนลดแถมอีกด้วยนะ เติมได้หมดไม่ว่าจะเป็น Genshin หรือว่า Star Rail ก็มีให้พร้อม ลิงก์ของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลย และก็สำหรับเดือนนี้ฉลองแฟนเพจครบ หนึ่งแสนไลค์ทาง เค โอ เพ เขามีกิจกรรมให้เราสนุกกันรับของรางวัลมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท ใครสนใจแวะไปที่แฟนเพจของทางร้านได้เลย อย่าลืมนะ เป๊ะคุ้มเป๊ะฉลาด ต้อง เค โอ เพ ที่เดียวเลยนะ อ่ะมาเริ่มต้นกันที่ตัวละคร ห้า ดาวในครึ่งหลังนี้กันก่อนดีกว่านะครับ นั่นก็คือในส่วนของ Yinlin นั่นเองเนาะสำหรับตัวของ Yinlin นั้นนะครับเป็นตัวละคร sup carry ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละคร ห้า ดาวตัวแรกเลยนะ ที่มี mechanic เป็นลักษณะของการทำ damage จากนอกสนามเนาะซึ่งนะครับวิธีการเล่นตัวละครนี้หลักๆแล้วก็คือจะเป็นลักษณะของการแปะ mark ใส่ศัตรูให้ได้เยอะๆนะครับโดยที่ว่าศัตรูที่ถูกแปะ mark ของ Yinlin ไปเนี่ยจะโดน damage จากนอกสนามได้เวลาที่เราทำการโจมตีใส่ monster พวกนั้นนะครับอ่าวิธีเล่นก็คือจะเป็นแบบนี้เลยก็คือให้เราเนี่ยใช้งานในส่วนของ intro skill ของ Yinlin นะครับให้ใช้งาน skill ultimate หรือว่าการโจมตีปกติก็ได้ skill พวกนี้นะครับจะมีความสามารถในการแปะ mark ใส่ตัวของ monster โดย monster ที่ถูกแปะ mark ไปใช่ไหมครับเวลาที่เราทำการเอา Yinlin เนี่ยโจมตีใส่ monster พวกนั้นนะครับมันก็จะมี damage ไฟฟ้าตอด monster พวกนั้นเป็นระยะระยะนะครับโดยที่ว่าเราเนี่ยสามารถโจมตีใส่ monster ตัวไหนก็ได้เนาะจะโจมตี monster แค่ตัวเดียวหรือว่าจะโจมตี monster พร้อมๆกันก็ได้ยังไงซะ monster ที่โดนแปะ mark เนี่ยนะครับจะโดน damage พร้อมๆกันอยู่แล้วนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่มี เอ โอ อี ที่ดีมากๆเลยเนาะแต่ว่าก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะครับก็คือไอ้ mark เหล่านี้ถ้าสมมติว่าเราทำการสลับตัวของ Yinlin เนี่ยออกไปนอกสนามใช่ไหมครับ mark เหล่านี้เนี่ยก็จะหายไป ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่เรื่องที่ดีจริงไหมตัวละครที่เป็น sup carry เนี่ยต้องคอยทำ damage จากนอกสนามได้เป็นระยะระยะจริงไหมครับถ้า mark มันหายไปมันก็ทำ damage ไม่ได้เนาะเพราะงั้นตัวของ Yinlin เองนะครับก็เลยต้องมี skill ช่วยในเรื่องนี้อยู่ก็คือในส่วนของหลอด Forte Circuit ที่อยู่ด้านล่างนั่นเองนะครับไอ้หลอดตรงนี้นะครับเราจะสามารถเก็บสั่งสมเพิ่มขึ้นมาได้ ผ่านการใช้งาน skill ต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติใช้งาน skill ต่อสู้หรือว่า skill ultimate ก็ตามนะครับจะมีการเพิ่มหลอดตรงนี้ขึ้นมา ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ตัวหลอดตรงนี้มันเต็มใช่ไหมครับ Yinlin จะสามารถชาร์จโจมตีได้หนึ่งรอบ ซึ่งการชาร์จโจมตีตรงนั้นเนี่ยนะครับจะเป็นการเปลี่ยน mark จากของเดิมให้กลายไปเป็นของใหม่นะครับ mark อันใหม่นี้จะมีความสามารถเพิ่มเติมก็คือเวลาที่ Yinlin เนี่ยทำการสลับตัวไปนอกสนาม mark เหล่านี้จะยังคงอยู่นะครับและทำให้ตัวละครตัวอื่นๆนะครับตัวละคร carry ต่างๆนานาที่อยู่ในทีมเนี่ยยังคงสามารถทำ damage ใส่ mark ตรงนั้น แล้วก็เกิด damage เอ โอ อี แบบรัวๆได้นั่นเองนะครับ เพราะโดยภาพรวม Yinlin เนี่ยก็จะเล่นประมาณนี้ก็คือเราเริ่มจากการใช้งาน Intro Skill Skill Ultimate ใช่ไหมครับ แล้วก็การโจมตีปกติในการแปะ mark ใส่ monster ทุกตัวให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ใช่ไหมครับ แล้วเราเนี่ยก็ค่อยๆ build ในส่วนของ Forte Circuit ขึ้นมา พอเต็มปุ๊บใช่ไหมครับ เราชาร์จโจมตีหนึ่งที แล้วเราก็สลับตัวละครออกไปเล่นตัวละครอื่นได้เลยอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเล่นคร่าวๆของตัวละครตัวนี้นะอ่ะแต่ว่ายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้เนาะ Yinlin เนี่ยมีความสามารถในการ buff ตัวละครตัวต่อไปด้วยผ่านการใช้งาน skill Outro นะครับ Outro skill ของ Yinlin นะครับมีความสามารถในการเพิ่ม damage ไฟฟ้าให้กับตัวละครตัวต่อไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับยิ่งไปกว่านั้นก็คือจะมีการ buff เรื่องของ damage ulti เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วย ซึ่งต้องบอกว่า damage พวกนี้ค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็วิธีการคิด damage พวกนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ได้เหมือนกับเกม Genshin Impact หรือว่า Star Rail นะที่ว่าอ่ะพอพวกพอเจอพวก damage bonus ใช่ไหมครับเราก็เอา ยี่สิบ มาบวกกับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กลายเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้ไม่ใช่แบบนั้นนะครับสำหรับตัวของเกม Wuthering Waves เนี่ยทุกก้อน damage bonus มันคิดแยกกันนะครับก็คือพูดง่ายๆว่ามันเป็นตัวคูณแยกกันนั่นแหละ ก็เลยทำให้โดยภาพรวมแล้วตัวละครไหนก็ตามที่มีการแจกตัวคูณแยกเยอะๆนะครับก็จะส่งผลต่อ damage ตัวละครต่อไปได้ได้แรงมากขึ้นนั่นเองเนาะซึ่ง Yinlin เนี่ยเป็นตัวละครตัวแรกๆเลยนะครับที่มีการแจกตัวคูณเพิ่มเติมถึง สอง ตัวคูณด้วยกัน เพราะงั้นไม่ต้องห่วงเลยนะครับตัวละครตัว carry ตัวต่อไปที่เล่น หลังจากที่ตัวของ Yinlin เนี่ยใช้งาน skill Outro ยังไงซะแรงแน่นอนนะครับดังนั้นนะครับโดยภาพรวมแล้วสำหรับตัวของ Yinlin เองก็เลยเป็นตัวละคร sup carry ตัวหนึ่งที่มี value สูงมากๆเลยเนาะใครก็ตามที่เล่นทีมไฟฟ้าอยู่แล้วเบอร์บิวคาคาโร่อยู่แล้วอะไรแบบนี้นะครับ Yinlin เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าเปิดมากๆ เพราะว่ามันช่วย buff คาคาโร่ได้แรงนะครับแล้วก็มี damage เสริมที่ค่อนข้างดี แต่ว่าในทีมอื่นๆนะครับที่ไม่ใช่ทีมไฟฟ้าเอง Yinlin เนี่ยก็มี value สูงอีกเช่นเดียวกัน เพราะว่ามันเป็นการทำให้ตัวละคร carry หนึ่งตัวนะครับที่โดยภาพรวมแล้วอาจจะไม่ได้มี เอ โอ อี อะไรเลยใช่ไหมครับเป็นตัวละคร Single Target Damage พอเราใส่ Yinlin เข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับตัวละครตัวนั้นจะสามารถทำ damage ใส่ monster ทุกตัวในสนามได้ เวลาที่คุณมี Yinlin นั่นเองเนาะเพราะงั้นบอกเลยว่าคุณจะเอา Yinlin ไปเล่นในทีมไฟฟ้าก็ได้ หรือว่าจะเอามาเล่นนอกทีมไฟฟ้าก็ได้เหมือนกัน ก็เลยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างแนะนำให้เปิดมากๆเลยนะครับ อ่ะแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับว่าถึงแม้ว่าตัวละคร ห้า ดาวจะดีมากๆนะครับแต่ว่าตัวละครสี่ดาวค่อนข้างจะออกแนวเหม็นๆนิดนึงนะครับถ้าเทียบกับในส่วนของตู้จี้หยานแล้วอะไรแบบนี้แดนจินโมดิฟายค่อนข้างจะมี value สูงกว่าเยอะมากๆอ่ะมาไล่ดูกันทีละตัวกันนะครับเริ่มจากยุนวูก่อนละกันยุนวูจริงๆแล้วก็เป็นตัวละคร carry ที่ไม่ได้แย่นะครับแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วด้วยความที่เขามีคาคาโร่อยู่แล้ว หน้าที่ของยุนวูมันก็เลยโดนทับซ้อนไป แล้วก็อาจจะไม่ค่อยมีใครเล่นกันขนาดนั้นนะครับแล้วก็โดยปัญหาหนึ่งเรื่องของตัวละครก็คือเรื่องที่ว่า เขาไม่ค่อยมี เอ โอ อี สักเท่าไหร่นะครับก็เลยทำให้ตัวละครตัวนี้อาจจะไม่ได้น่าเล่นขนาดนั้นอ่ะแต่ว่าสำหรับใครก็ตามที่จะ main ยวนวูจริงๆ รู้สึกว่าเขาเท่อะไรเงี้ยอยากจะเอามาเป็นตัวละคร on field จริงๆ ก็การมาของ Yinlin เนี่ยนะครับก็ช่วยทำให้ยุนวูเนี่ยสามารถทำหน้าที่ตรงนี้ได้อีกเหมือนกันเนาะก็แน่แน่นอนนะครับว่า damage ไฟฟ้าที่ Yinlin ทำการส่ง buff ให้ยุนวูก็ทำให้ยุนวูแรงขึ้นใช่ไหมแถม Yinlin เองก็ยังแก้ปัญหาเรื่อง เอ โอ อี ให้กับตัวของยุนวูได้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่เป็น main ยุนวูน่าจะพอรู้นะครับว่าตัว skill ultimate ของยุนวูเองมีความสามารถในการ anti interrupt ด้วยก็คือทำให้เขาไม่ค่อยกระเด็นนะครับแล้วเวลาที่เขาไปต่อยบอสในระหว่างที่เราอยู่ในส่วนของ skill ultimate เนี่ยมันสามารถลดเกราะ stun ของบอสได้ไวมากๆด้วย เพราะงั้นนะครับก็ทำให้โดยภาพรวมแล้วถ้าใครอยากจะเล่นยุนวูจริงๆเนาะการมาของ Yinlin เนี่ยก็ทำให้เรามีที่เล่นของยุนวูมากขึ้นนั่นเองนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยละกันเนาะอ่าส่วนตัวละครตัวอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเตาชินะครับอ่าโดยภาพรวมแล้วตัวละครตัวนี้ไม่ค่อยน่าเล่นมากนะครับเอ่อตัวตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครโล่นะครับที่ scaling ตาม defense แต่ว่า damage สำคัญสำคัญของเขาเนี่ยจะไปอยู่ในเออจะเป็น scaling ตาม เอ ที เค แทน ก็เลยทำให้เราสามารถบิวเรื่องเกี่ยวกับ damage แล้วก็ความปลอดภัยของตัวละครตัวนี้ได้ค่อนข้างยากนะครับส่วนใหญ่แล้วเราก็มักจะนิยมเล่นกันเป็นตัวละครโล่เนาะซึ่งณปัจจุบันเนี่ยตัวละครเออหลาย ๆ ตัวในเกม Wuthering Waves เนี่ยอาจจะไม่ต้องไม่ได้ต้องการโล่กันขนาดนั้นนะครับอาจจะมีในส่วนของแดนจินอ่ะแต่ว่าถ้าคุณเล่นแดนจินช่ำๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับโล่ก็อาจจะไม่ได้จำเป็นมาก การไปใส่ตัวละคร sup carry ตัวอื่นเพื่อช่วย boost damage ของทีมมันก็จะเหมาะสมมากกว่าจริงไหมหน้าที่ของเตาชีเองก็เลยค่อนข้างน้อยนะครับส่วนอีกตัวละครหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของอัลโตนะครับณปัจจุบันอัลโตยังมีที่เล่นค่อนข้างน้อยเนาะเป็นตัวละคร support ที่เน้นในเรื่องของการ buff damage ธาตุลมใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าตัวละครธาตุลมที่มี damage แรงๆณปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของจี้หยานแทนใช่ไหมซึ่งจี้หยานเนี่ยมี combination หรือว่ามี combo ที่ดีมากๆกับตัวของ Modify มากกว่า หน้าที่ของอัลโตมันก็เลยยังไม่ค่อยเด่นชัดเท่าไหร่นะครับเราอาจจะต้องรออีกในอนาคตกันเพิ่มเติมอีกนิดนึง ให้มันมีตัวละครธาตุลมที่เป็น carry เยอะมากกว่านี้ แล้วก็เราอาจจะได้เห็นบทบาทของอัลโตกันมากขึ้นนะครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ค่อนข้าง value ต่ำอยู่ประมาณนึงเหมือนกันนะครับก็เลยทำให้ตู้ตัวละครรอบนี้เนี่ยสี่ดาวไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับก็ถ้าใครจะเปิดจริงๆ ก็แนะนำว่าเปิดเอา ห้า ดาวไปเลยนะครับอย่าพยายามเปิดเพื่อเก็บการันตีไปตู้ต่อไปแล้วกันเนาะอ่ะมาต่อมานะครับพอจะพามาดูในส่วนของตู้อาวุธกันบ้างดีกว่าเนาะสำหรับตู้อาวุธรอบนี้นะครับต้องบอกว่า ห้า ดาวค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยก็คือในส่วนของ Sting Master นะครับอาวุธชิ้นนี้ให้ cri rate เราเยอะมากอยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับช่วยทำให้ตัวเออเราสามารถทำ stat cri ได้ง่ายขึ้นมากๆเลยเนาะยิ่งไปกว่านั้นนะครับยังมีการแจก damage bonus ให้กับตัวละครเพิ่มเติม สิบสองเปอร์เซ็นต์ซึ่งอันนี้ไม่แคร์ธาตุนะครับจะเป็นอะไรก็ได้เป็นไฟฟ้าก็ได้ธาตุไฟก็ได้ธาตุเออน้ำแข็ง blah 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 ได้ทั้งหมดนะครับยิ่งไปกว่านั้นเนาะยังมีการแจก เอ ที เค เพิ่มเติมด้วยนะครับเวลาที่เราใช้งาน skill เอ่อ Resonance Skill นะครับโดยรวมอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็สลับตัวของ Yinlin เองที่เป็นตัวละครที่เล่นนอก field ใช่ไหมครับพอเรา set set up ต่างๆเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราสลับตัวไปเล่นนอกสนามใช่ไหมเราก็จะได้ เอ ที เค เพิ่มขึ้นใน part หลังตรงนี้อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ด้วย เพราะงั้นสำหรับตัวของ Yinlin เนี่ยนะครับโดยภาพรวมแล้วอาวุธชิ้นนี้แจก cri rate ให้เรา สามสิบ หกเปอร์เซ็นต์ได้ damage bonus สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ เอ ที เค เพิ่มเติมอีก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เพราะงั้นไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับอาวุธชิ้นนี้คือ best in slot สำหรับตัวของ Yinlin เลยเนาะใครที่ต้องการจะ main Yinlin จริงๆนะครับก็สามารถเปิดมาได้เลย ยิ่งไปกว่านั้นนะครับต้องบอกว่ามีตัวละคร carry บางตัวนะครับที่สามารถเอาอาวุธชิ้นนี้ไปใช้งานได้ด้วย นั่นก็คือในส่วนของ Encore นั่นเองนะครับ Encore ก็ได้ประโยชน์จาก crit rate สามสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับได้ประโยชน์จากเอ่อ damage bonus สิบสองเปอร์เซ็นต์ส่วน part เอ ที เค ใช่ไหมครับถึงแม้ว่า Encore จะเป็นตัวละคร on field ใช่ไหมไม่เป็นไม่ใช่เป็นตัวละครที่ทำ damage จากนอกสนาม แต่ว่าเขาก็มีในส่วนของ combo skill ต่อสู้และต่อด้วย ulti ของเขาอยู่จริงไหมครับก็ทำให้เขาสามารถเข้าถึง เอ ที เค ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ได้ ซึ่งโดยภาพรวมแล้วก็เป็น buff ที่เยอะนะ crit rate สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ damage bonus สิบสองเปอร์เซ็นต์ก็ทำให้อาวุธชิ้นนี้เนี่ยค่อนข้างจะคุ้มค่ากับ Encore อีกเช่นเดียวกันนั่นเองเนาะพอจอก็เลยมองว่าอาวุธชิ้นนี้ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่คุ้มเหมือนกันนะครับด้วยความที่เกม Wuthering Waves เองเนี่ยคอนเทนต์ End Game ของเราณตอนนี้มันเป็น Tower of Adversity ใช่ไหมซึ่งนะครับเราเคลียร์กันเป็นห้องๆไป เราสามารถสลับอาวุธกันไปมาได้ใช่ไหมครับคุณอาจจะทำทีม สอง ทีม เป็นทีมไฟฟ้าทีมหนึ่งเล่นเป็นคาคาโร่ Yinlin อะไรอย่างงี้ใช่ไหมทีมหนึ่งแล้วก็อีกทีมหนึ่งคุณเล่นเป็น Encore การเปิดเอ่อ Sting Master ไปคุณก็สามารถเอาไปให้ตัวของ Yinlin ได้ในทีมหนึ่งใช่ไหมครับแล้วพอคุณจะเล่นอีกห้องนึงคุณไปเปลี่ยนไปเล่น Encore แทนคุณก็สามารถสลับตัวของ Sting Master มาให้ Encore ใช้งานได้ด้วยอีกเหมือนกันก็เลยถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างคุ้มมากๆเลยทีเดียวเนาะอ่ะแล้วก็พอจอให้ข้อมูลประกอบการตัดสินใจเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่จะอัปเกรด Yinlin เนาะในส่วนของ sequence เนี่ยที่สำคัญสำคัญของ Yinlin เนี่ยมันจะเป็นเอ่อในส่วนของ sequence สองกับ sequence สามนะครับ sequence สองจะช่วยทำให้เอ่อ Forte Circuit ของ Yinlin เนี่ยสามารถเต็มได้ไวมากขึ้น ก็ทำให้โดยภาพรวมแล้ว Yinlin จะเป็นตัวละครที่ยืนสนามน้อยลงใช่ไหมครับเก็บแป๊บๆเต็มชาร์จโจมตีหนึ่งทีแล้วสลับออกได้เลยอะไรแบบนี้ก็ช่วยประหยัดเวลา rotation ของเราได้เยอะ ก็เลยถือว่าเป็น sequence ที่ค่อนข้างดี แล้วก็อีก sequence หนึ่งจะเป็น sequence สามซึ่งช่วยเพิ่ม damage ของ Mark นะครับที่ทำงานนอกสนามตรงนี้เนี่ยให้มันแรงมากขึ้น ซึ่งถ้าทุกคนลองสังเกตเนาะ sequence สองกับ sequence สามเนี่ยถือว่าเป็น sequence ที่ค่อนข้างไกลจริงไหมครับไม่ได้บอกว่าเออคุณเติมแค่แบบยี่สิบ สามสิบ roll เจ็ดสิบ roll แล้วก็ได้เลยใช่ไหมคุณต้องเติมแบบเยอะมากๆ แถมในส่วนของตู้ตัวละครเองก็ยังสามารถหลุด rate ได้ด้วยจริงไหมในขณะที่ในส่วนของตู้อาวุธเนี่ยคุณไม่สามารถหลุด rate ได้เนาะเวลาออกเออสีทองมาปุ๊บนะครับมันการันตีได้ตัวอาวุธหน้าตู้เลย เพราะงั้นโดยภาพรวมแล้วพอจอก็เลยแนะนำว่าสำหรับเอ่อ Yinlin เนี่ยใครอยากจะอัปเกรดจริงๆเริ่มต้นที่การเปิดประจำตัวจะคุ้มค่ามากกว่านะครับอ่ะส่วนอาวุธสีดาวในรอบนี้นะครับต้องบอกว่ามันไม่ใช่อาวุธที่แย่เลยนะ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นอาวุธที่ดีซะด้วยซ้ำไปนะครับเพียงแต่ว่ามันมาผิดตู้ไปนิดนึงนะครับเริ่มต้นกันที่ตัวของ Jinzo Keeper ก่อนละกัน Jinzo Keeper นะครับเป็นอาวุธที่เอ่อเป็น Rectify ใช่ไหมครับแล้วก็แจกเรื่องของ เอ ที เค กับเอ่อเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมอาจจะมีออฟรองบางส่วนที่แจกในเรื่องของ เอช พี เปอร์เซ็นต์ด้วยแต่ว่าโดยรวมแล้วมันเป็นเรื่องของ เอ ที เค นะครับซึ่งตัวละครที่สามารถใช้งานได้มันก็จะเป็นในส่วนของ Yinlin นะครับกับตัวของ Encore อ่ะแต่ว่าแน่นอนว่าเพื่อนๆตุเปิดตู้นี้ไปเพื่อนๆจะเอาประจำตัวของ Yinlin ใช่ไหมครับก็ทำให้หน้าที่ของตัว Jinzo Keeper กับตัวของอาวุธประจำตัวของ Yinlin เนี่ยนะครับมันทำหน้าที่ทับซ้อนกัน ก็เลยทำให้พอคุณได้ในส่วนของอาวุธประจำตัว Yinlin เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ Jinzo Keeper มันก็เลยจะมี value ที่ลดลงจริงไหมเพราะว่าอ่ะอย่างโดยภาพรวมแล้วในเกม Wuthering Waves End Game Content เรายังไม่จำเป็นต้องใช้ สอง ทีมพร้อมๆกันใช่ไหมครับอาวุธเนี่ยเรายังคงสามารถผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันได้ ก็เลยทำให้อาวุธที่แย่กว่าเนี่ยเอ่อค่อนข้างจะไม่มีประโยชน์อะไรนั่นเองนะครับ อ่ะอีกอาวุธชิ้นหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Luna Cutter นะครับอาวุธชิ้นนี้ก็เป็นอาวุธแจก เอ ที เค เช่นเดียวกันนะครับเอ่อ base เอ ที เค ค่อนข้างสูงเนาะแล้วก็ออฟลองต่างๆก็เป็นเรื่องของการแจก เอ ที เค เนาะซึ่งนะครับก็เอ่อตัวละครดาบเล็กที่สามารถใช้งานได้ก็มีเยอะเหมือนกันแหละนะครับเอ่อตัวของโลเวอร์แดนจินซานหัวอะไรเงี้ยก็สามารถหยิบไปใช้งานได้ เพียงแต่ว่านะครับก็ต้องบอกว่าเอ่อตัวเกม Wuthering Waves เองก็มีการแจกดาบพวกนี้ค่อนข้างเยอะจริงไหมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตอนต้นเกมที่แจกมาผ่านจดหมายใช่ไหมกล่องเลือกอาวุธสี่ดาวก็มี Commander Conviction อยู่แล้ว หรือว่าตอนเลเวลสี่สิบห้าใช่ไหมครับเพื่อนๆก็สามารถแลกดาบเล็กที่เป็น crit rate มาใช้งานได้อีกเหมือนกัน ก็ทำให้อาวุธชิ้นนี้โดยภาพรวมแล้วก็หาที่ใช้งานได้ลำบากอีกเหมือนกันนั่นเองนะครับอาที่มีดีหน่อยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของปืนที่ชื่อว่าคาเดนซ่านะครับอาวุธชิ้นนี้เอ่อออฟลองแจกเป็นเรื่องของ อี อาร์ นะครับแล้วก็ตัวของ perk อาวุธมีการแจกในส่วนของ Concerto Energy ให้กับตัวละครที่สวมใส่ด้วย ก็ช่วยทำให้ตัวละครที่ถืออาวุธชิ้นนี้เนี่ยนะครับมี rotation ที่ไวมากขึ้น เลยเหมาะมากๆกับการใส่ให้กับตัวของ Modify นะครับตัวของ Modify ก็สามารถเก็บ skill Auto รวมถึง skill Ultimate ต่างๆ ได้ไวมากขึ้น แล้วก็เราจะได้รีบสลับไปเล่นตัวของ jiyan ได้ไวมากขึ้นนั่นเองนะครับก็โดยภาพรวมแล้วสำหรับอาวุธสี่ดาวเนี่ยก็จะมีที่ใช้อยู่แค่ประมาณนี้นี่แหละนะครับก็คือในส่วนของคาเดนซ่าส่วน สองอาวุธที่เหลือเนี่ยถ้าคุณเปิดอาวุธประจำตัวของ Yinlin ไปแล้วเนี่ยโดยภาพรวมแล้วก็อาจจะไม่ได้ใช้งานขนาดนั้นนะครับ อ่านี่คือทั้งหมดของคลิปนี้เนาะก็หวังว่าจะชอบกันนะครับสำหรับใครก็ตามที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วยังรู้สึกตัดสินใจยังไม่ได้ว่าจะเปิด Yinlin ดีไหมเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวในวันพฤหัสนี้ตู้กาชาของ Yinlin ก็จะเข้าแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวพอจอเนี่ยก็จะมีการเปิดตัวละครตัวนี้พร้อมกับ test ตัวละครให้ทุกคนได้ดูกัน แล้วก็อาจจะมีไกด์ตัวละครให้ทุกคนได้รับชมกันด้วย ก็อาจจะรอติดตามตรงนั้นก่อนแล้วค่อยพิจารณาเปิดกันอีกทีหนึ่งก็ได้เนาะใครที่ไม่อยากพลาดกันก็อย่าลืมกด subscribe ช่องของพอจอไว้ด้วยแล้วกันนะครับอ่ะส่วนคลิปนี้ก็จะมีเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้นะครับส่วนว่าคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้พอจอขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ